ก่อนนะครับก็คือ โดยภาพนะครับก็คือรายได้รวมเนี่ยครับเราเติบโตประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาทหรือเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน นะครับผม แล้วก็ถ้าผลการดำเนินงานทั่วๆไปนะครับก็ที่มันเติบโตขึ้นมาเนี่ยก็จากสองธุรกิจนะครับก็จะเป็นธุรกิจอินเทอร์เน็ตกับธุรกิจ ตัว mobile content จากชินนี่นะครับก็ทำให้กำไรของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็สำหรับในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่เนี่ยเรามีค่าใช้จ่ายพิเศษหรือเป็นค่าใช้จ่ายเขาเรียก one time expense ขึ้นมาก็คือเป็น ผลขาดทุนจากการด้อยค่านะครับอันนี้เราเราตั้ง ด้อยค่าตัวอินตัวเงินลงทุนที่อยู่ในบริษัทวัตตะ ครับประมาณสามสิบเจ็ดล้านบาทนะครับแล้วก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับ ผลกระทบตัว deferred tax นะครับอัตราภาษีเงินได้จากที่รัฐบาลเนี่ย ปรับลดจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับมีผลกระทบประมาณยี่สิบสามล้านบาทนะครับส่งผลให้บริษัทนะครับในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่เนี่ยกำไรสุทธิเท่ากับสามร้อยสามสิบห้าล้านบาทหรือประมาณห้าสิบหกสตางค์ นะครับ ซึ่งสมมุติว่าถ้าไม่มีสองรายการที่บอกว่าเป็น one time เนี่ยกำไรเราจะอยู่ประมาณเกือบๆสี่ร้อยล้าน นะครับ ส่วนในงบเดี่ยวที่เราจะจ่ายเงินปันผลเนี่ยเรากำไรอยู่ประมาณห้าสิบสี่สตางค์นะครับ แล้วก็ทางคณะกรรมการบริษัทเนี่ยมีมตินะครับว่าให้จ่ายเงินปันผลสำหรับครึ่งปีหลังในอัตราหุ้นละยี่สิบเจ็ดสตางค์ซึ่งรวมกับครึ่งแรกเนี่ยอีกยี่สิบเจ็ดสตางค์ก็รวมกันเป็นทั้งปีเนี่ยเราจ่ายประมาณห้าสิบสี่สตางค์ต่อหุ้นนะครับ คราวนี้เรามาดูกราฟนะครับว่าสักสามปีย้อนหลังว่าธุรกิจของของบริษัทก็จะเห็นว่าจาก total นะครับจากจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสองเนี่ยประมาณ สองพันหกร้อย ล้าน สองพันห้าสิบสาม สองพันเจ็ดร้อย ล้านแล้วก็ สองพันห้าสิบสี่ สองพันแปดร้อย ล้านก็คือเพิ่มประมาณปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดมานะครับผม มาดู EBITDA นะครับ EBITDA ก็จากสังเกตได้ว่า EBITDA เราก็จะเพิ่มประมาณปีหนึ่งเกือบเกือบห้าสิบล้านนะครับจากห้าร้อยหกสิบสี่เป็นหกร้อยหกสิบเอ็ดแล้วก็เป็นเจ็ดร้อยสามสิบสาม นะครับ ถ้าเป็นกำไรก่อนรายการพิเศษนะครับที่เมื่อกี้ชี้แจงให้ทราบก็คือกำไรจากสองร้อยแปดสิบเจ็ดเป็นสามร้อยเจ็ดสิบสามแล้วก็ปีนี้ปิดที่ประมาณสามร้อยเก้าสิบห้านะครับ ก็ตัว กำไรนะครับสำหรับก่อนรายการพิเศษที่จะเมเจอร์อย่างที่เมื่อกี้เรียนให้ทราบคือส่วนใหญ่จะมาจากธุรกิจอินเทอร์เน็ตกับธุรกิจตัว mobile content ที่มาจากชินนี่นะครับ มาดูรายได้นะครับในเมื่อกี้ที่ชี้แจงไปว่าใน หนึ่งพัน สองพันแปดร้อย ล้านเนี่ย major หลักนะครับมาจากตัวบริษัทตัวอินเทอร์เน็ตก็คือ ซี เอส เองนะครับประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านนะครับอันนี้จะเห็นได้ว่าธุรกิจอินเทอร์เน็ตเราก็จะเพิ่มเติบโตมาเรื่อยๆจาก หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านนะครับ ส่วนชินนี่นะครับหรือว่าตัว mobile content ก็จากสองประมาณสองร้อยล้านนะครับสองร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านเป็นสี่ร้อยล้านแล้วก็เป็นเกือบๆห้าร้อยล้านนะครับแต่กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มเขาเรียก advertising หรือว่า print print advertising ที่ของของบริษัทก็จะประกอบด้วยสอง investment ก็คือตัว ที เอ็ม ซี ที่เราทำตัวสมุดหน้าเหลืองนะครับแล้วก็ตัววัตตะ Classify ที่ทำเกี่ยวกับสมุดอ่าเป็นเป็น Classify รายวันนะครับเห็นได้ว่าสอง สองธุรกิจ printing เนี่ยเนี่ยก็จะค่อนข้างจะ drop ลง สองสาม ปีที่ผ่านมาก็จะเป็นตามเทรนด์ของของของกลุ่มธุรกิจ printing ซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็กำลังอยู่ในช่วง develop อ่าตัว product ใหม่ๆซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดในรายละเอียดต่อไปนะครับว่าเราจะ return หรือว่า rebound สำหรับธุรกิจคู่นี้อย่างไรนะครับ มาดูสัดส่วนกำไรนะครับก็อย่างที่บอกว่าในกลุ่มของเราเนี่ยประกอบด้วย investment เนี่ย สี่ตัวนะครับก็คือเป็นธุรกิจอินเทอร์เน็ตนะครับธุรกิจตัว mobile content แล้วก็ธุรกิจ print business นะครับจะเห็นได้ว่าสองปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับจะ กลุ่มอินเทอร์เน็ตก็อยู่ประมาณแปด จากแต่ก่อนในแปดสิบหกเป็นหนึ่งร้อยสิบเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสี่นะครับแต่ที่จะมา เยอะๆเลยสำหรับ สอง สอง สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นธุรกิจ mobile content จากชินนี่นะครับว่า ตัวอันนี้เนี่ยค่อนข้างจะทำกำไรได้ดีนะครับจากแต่ก่อนร้อยล้านปัจจุบันเนี่ยเป็นสองร้อยสามสิบล้าน นะครับแต่ว่าธุรกิจปริ้นเนี่ยที่เราชี้แจงให้ทราบว่าเมื่อกี้ที่ผมเรียนให้ทราบคือค่อนข้างจะ เป็นไปตามเทรนด์ธุรกิจก็คืออยู่ในช่วงหลังจากที่เราเปลี่ยนผู้บริหารให้คุณอาจารย์สัญชัยจาก ไอ ที วี จาก เอ เอส เนี่ยเข้าไปดูนะครับตอนนี้ก็ มีการ launch product ใหม่ๆออกมาแต่ว่าก็ยังไม่สามารถ turn around ไม่สามารถ compensate หรือว่าไปไปทดแทนตัวอัตราปริ้นที่ที่ยอดขายที่มันลดลงได้ทันนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าธุรกิจ Print Business เนี่ยจากแต่ก่อนเนี่ย generate ให้เนี่ย ปีสองห้าห้าสองเนี่ยประมาณร้อยล้านปีสองห้าห้าสามเหลือหกสิบเอ็ดล้านแล้วก็ห้าสี่เหลือสามสิบเจ็ดล้านบาทนะครับจะเห็นได้ว่ากลุ่ม Print เนี่ยค่อนข้างจะ decline แต่อย่างไรก็ตามในกลุ่มเราก็ยังสามารถมีบาง investment ที่สามารถ turn around กลับขึ้นมาได้เลยทำให้ตัวเลขสำหรับกำไรในกลุ่มเนี่ยก็ยังสามารถเจริญเติบโตขึ้นมาได้นะครับ ดูตัว balance sheet นะครับตัวงบแสดงฐานะทางการเงินนะครับว่าสิ้นปีนี้นะครับว่าตรง สามสิบเอ็ด ธันวาคม ห้าสี่เนี่ยก็มีเงินสด on hand อยู่ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท อันนี้เราก็เตรียมเงินสดไว้นะครับสำหรับจ่ายเงินปันผลหรือว่าขยายการลงทุนทั้งหลายนะครับผม โอเค อันนี้เนี่ยก็เป็นทางคุณอนันต์เนี่ยได้ได้ได้มีการสรุปสำหรับธุรกิจอินเทอร์เน็ตขึ้นมานะครับ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจตัว CS LOXINFO ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเราทำเราเรียกว่าทำ service ทำธุรกิจ lease line ให้อ่า provide อินเทอร์เน็ตให้กับพนักอ่าพวกบริษัทองค์กรทั้งหลายนะครับ รวมถึงมี provide ตัวอินเทอร์เน็ตอ่า ไอ พี Star หรือว่า เอ ดี เอส แอล บางส่วนให้กับลูกค้ารายย่อยหรือ เอส เอ็ม อี นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราพยายามจะ move ธุรกิจไปสู่อีกธุรกิจหนึ่งเราเรียกว่า ไอ ซี ที นะครับ หรือว่า Internet Computer Technology นะครับว่าว่า ธุรกิจนี้เป็นอย่างไรนะครับ ก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยการขายแค่ service อย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราขายเราเรียกว่าเราขาย solution นะครับคำว่า solution หมายความว่าอย่างไร ก็คือว่าหมายความว่าเราเราจะมีทั้งขายอุปกรณ์ ขายทั้งซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์หรือว่าพวก maintenance equipment รวมทั้ง service lease line เนี่ยพร้อมกันไปใน one package ในในหนึ่งแพ็กเกจให้กับทางลูกค้านะครับ ซึ่ง หลังจากสองปีปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยก็พบว่าธุรกิจเนี่ยเติบโตไปได้ดี จากปีอย่างเช่น ปี สองห้าห้าสี่เนี่ยครับมีธุรกิจจากการขายตัว equipment solution เนี่ยมีอยู่ประมาณเกือบเกือบร้อยล้านบาทนะครับจากปีส่วนปีที่แล้วเนี่ยมีอยู่ประมาณ สามสิบ ล้านบาท เทรนด์มันก็ค่อนข้างจะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นนะครับว่า สำหรับธุรกิจนี้นะครับว่า คำถามคือเอ๊ะแล้วทำไมทำไมธุรกิจนี้ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จแล้วเดินไปได้ดี ก็เพราะว่า สิ่งที่ที่เราทำเนี่ยก็คือว่าเราสามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้นะครับก็คือว่าลูกค้าสมัยก่อนเนี่ยเวลาไปขายของเนี่ยเขาก็จะซื้อ equipment อย่างหนึ่งแล้วก็ซื้อ lease line อย่างหนึ่ง พอซื้อเสร็จปุ๊บเอามารวมกันบางครั้งเนี่ย มันไม่ work คือมันไม่สามารถ deliver service ได้พอลูกค้าไม่สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้ก็มาถามว่าอ้าวเป็นที่อุปกรณ์เหรอเขาก็บอกไปถามคนที่ขายอุปกรณ์อุปกรณ์ก็บอกเอ้ยของเขา complete ก็มาถามคนที่ขาย lease line เอ๊ะทำไมของคุณใช้ไม่ได้ทำไมสายคุณไม่ดีเขาก็บอกของเขาเรียบร้อยอ่ะสุดท้ายหากันไม่เจอว่าเป็นที่อุปกรณ์หรือว่าเป็นที่บริการ นะครับณวันนี้เราเลยบอกว่าโอเคเอาอย่างนี้ดีกว่าผมขายหมดเลยตั้งแต่อุปกรณ์บวกบริการบวกอะไรทั้งนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันใช้ไม่ได้ผม certify ให้ผมการันตีให้นะครับผลปรากฏว่าพอเราขายอย่างนี้เนี่ยเราสามารถทำให้มันอ่า true ได้สามารถ deliver service อันนี้ได้ก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยค่อนข้างจะประทับใจนะครับว่าขายได้ product นี้ขายได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเริ่มขายทยอยเริ่ม launch product นี้ออกไปในตลาดเนี่ยก็มีลูกค้า ซื้อมากขึ้นนะครับแม้กระทั่งลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าที่ อยู่ในมือของเราอยู่แล้วนะครับก็เลยมาถามด้วยว่าเอ๊ะทำไมเราเขาอยากได้ solution ลักษณะนี้ทำแบบมีการ backup สองสาม site อะไรเงี้ยเราก็มีการบอกโอเคงั้นคุณต้องซื้ออุปกรณ์ตัวนี้นะมีมีการต้องต่อต่ออินเทอร์เน็ตแบบลักษณะนี้เขาก็เชื่อเราสุดท้ายก็ใช้งานได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น Key Success อันหนึ่งที่สำหรับทำให้ธุรกิจของ CS Log เนี่ยเติบโตไปได้ดีถ้าเมื่อกี้กลับไปดูตัวรายได้ที่เติบโตขึ้นนะครับแล้วก็ตัวกำไรที่เพิ่มขึ้น สำหรับอีกรายได้หนึ่งที่เรากำลังจะมาก็คือตัวธุรกิจ ไอ ดี ซี Internet Data Center นะครับอย่างที่ผมเคยเรียนให้ทราบเมื่อตอน quarter ที่สามผมมา present ตอนนั้นน้ำท่วม นะครับน้ำท่วมน้ำท่วมที่ที่ที่อยุธยาก็คือตามนิคมอุตสาหกรรมต่างๆที่ในนวนครในในลักษณะนั้น ก็มีลูกค้าเนี่ยครับที่อยู่ในกลุ่มบริษัทนิคม industry ทั้งหลายเนี่ยมาใช้อ่า Internet Data Center ของเราแล้ว